สวัสดีครับ ครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเนาะนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ โดยใช้พื้นที่ข้างๆ บ้านนะครับ พื้นที่บ่หลายนะครับเนาะนะครับ ก็จะมาปลูกนะครับพืชผักนะครับที่เอาไว้กินนะครับในครัวเรือนนะครับ ก็มาเบิ่งครับพี่น้องว่าบ้านผมนะครับ ปลูกผักหยังไว้แน่นะครับ พี่น้องนะ จะพาอะไรมาเบิ่งครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นผักไซพี่น้อง มะระขี้นกนะครับ นี่นะครับ ผมปลูก มันก็จะขึ้นตามต้นไม้นะฮะ เนี่ยยอดหลายครับพี่น้องว่า นี่นะครับ พื้นที่ไม่เยอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผักกาดนะครับเนาะนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง อันนี้ก็ขาดบ่ได้ครับ หอมครับ หัวหอมนะครับ นี่นะครับ หอมนะครับ ผักชีครับ ผักชีนะครับ ผักอีตู่ครับพี่น้องนะครับ ผักอีตู่นะครับ เบิ่งครับ พื้นที่บ่หลายนะครับ นี่นะ อันนี้ก็เป็นวอเตอร์เคสพี่น้อง วอเตอร์เคสนะครับ มีคะน้านะครับ เขาปลูกใส่กระถางทั้งหมดนะครับ ปลูกใส่กระถางไว้นะครับ มีคะน้านะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งฝั่งนี้อีกนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นผักในกระถางนะครับ อันนี้เป็นอิหยังก่อน กุยช่ายนะครับ นี่กุยช่ายนะครับ นี่จะเป็นผักกาดนะครับ ปลูกไว้ นี่ครับ หอมครับ นะครับ นี่เห็นไหมครับพี่น้อง ผมก็ปลูกใส่กระถางไว้ทั้งหมดนะครับ เพื่อป้องกันหมา ป้องกันอหย่างต่างๆ ที่จะมาขี้ใส่นะครับนะ นี่ก็เป็นผักชีครับ อันนี้มีทั้งชีลาวชีไทยนะครับเนาะ สองอย่าง โหระพาพี่น้อง โหระพาปลูกไว้จุกๆ เลยพี่น้องครับ กินดูครับพี่น้อง ผักที่กินดูก็มีพวกผักชีนะครับ โหระพา หัวหอมนะครับ ผักกุยช่ายพวกนี้ครับพี่น้องนะครับ ที่กินค่อนข้างดูนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพามาเบิ่งฝั่งนี้ที่ปลูกไว้นะครับเนาะ ปลูกไว้ทั้งสองทางครับพี่น้อง นี่ อันนี้จะเป็นพริกนะครับ พริก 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 นะครับ พริก พริก นะ พริก ผักชีนะครับพี่น้องนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นผักนะครับ อันนี้ลูกชายพี่น้องนะครับ ลูกชายกลับมาจากโรงเรียนนะครับ โอเคครับ นี่ครับ หลายอย่างพี่น้องนะครับ โอเค ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ครับ วุ่นวาย เริ่มวุ่นวายจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ ลูกกลับมาจากโรงเรียนครับผม สวัสดีครับ